สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมก็พาพวกเรามาเที่ยวที่ทอสคาน่านะครับ ที่เขาใหญ่ ที่ทอสคาน่านี่ก็จะมี ส่วนที่เป็นส่วนบริการลูกค้า หลายๆส่วนเลย นะครับ มันก็จะมี เป็นส่วน ที่มีเป็นสนามกอล์ฟนะครับ เป็นสนามกอล์ฟเป็นสระว่ายน้ำ นี่เราจะดูว่ามีอะไรบ้างนี่ตรงนี้ นะครับ มีคลับเฮาส์ มี sales office มี town square tennis court badminton court basketball court volleyball court แล้วก็ driving range อ่า first aid station เดี๋ยวเราจะไป อ่าเราเป็น สาย เทนนิสนะครับกับแบดมินตันอ่าเราก็ จะไปตามนี้เลย ก็คือ เข้าไปใน ซอยเนี้ยเลนเก้าเนี่ยครับ ส่วนตรงเข้าไปนี่ก็จะเป็นคลับเฮาส์นะครับ เป็นสระว่ายน้ำ ตอนนี้นะครับบรรยากาศก็เป็นเวลา เกือบจะหกโมงแล้วนะครับ ผมดูเวลาก่อนนะ ก็เจ็ดห้าโมงห้าโมงห้าสิบห้านาที อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปที่สนามเทนนิสนะครับ สนามบาสแล้วก็สนามแบดมินตัน พอดีวันนี้ที่ที่เรามาถ่ายคลิป วันนี้ก็ เป็นวันที่ฝนตก พรำๆก็เลย อาจ อาจจะสนามอาจจะไม่ได้เล่น <laughs> ถ้าถ้าเกิดสนามแห้งนี่ เราเราก็จะได้เล่น เพราะสมาชิก สมาชิกนัด นัดให้มา เล่นเทนนิสที่นี่ ถ้า สนามเปียกก็ก็ไม่ได้เล่น อันนี้วิวข้างทางนะครับ ก็จะมีต้นไม้ สีสันสวยงาม พูดถึงที่ทอสคาน่านี่ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ ผมว่ามันก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับ คือมามาหน้าหนาวก็ ก็ อากาศดี สดชื่น มาหน้าฝนนี่ ผมว่ามันก็สวยไปอีกแบบนึงก็คือ ต้นไม้ใบหญ้านี่ สีมันก็จะเขียวขจี มันก็จะดูสดชื่นไปไปอีกแบบหนึ่ง แต่มันก็จะเฉอะแฉะหน่อย แต่ ก็อากาศดี ถ้าหน้าฝนอากาศจะดี ที่นี่หน้าหน้าร้อน อากาศก็ก็ยังดีอยู่เลยครับ กลางวันร้อนเปรี้ยงเลยนะครับ แต่กลางคืนนี่ นอนก็ไม่ต้องเปิดแอร์เลย สำหรับที่เขาใหญ่นี้นะครับ ตอนนี้พอฝนตกลงมาเนี่ย มันก็จะเย็นๆ อากาศมันก็จะเย็นๆ นี่เรากำลังจะเดินไปที่ สนามเทนนิสนะครับ แล้วก็สนามบาส นี่เป็นเวลาประมาณใกล้จะหกโมง นี่ช่วงฝนตกด้วยนะครับ ฟ้าก็ยังสว่าง ยังไม่มืด ถ้าไม่มีฝนนี่ น่า น่าจะสว่างกว่านี้ มาที่นี่ก็ เหมือนมา รับออกซิเจน มารับโอโซน เพราะที่นี่อากาศ ดีกว่ากรุงเทพแน่นอน มลภาวะอะไรต่างๆก็ จะน้อยกว่าเยอะ ก็ มา พาพวกเรามา มาเที่ยวนะครับ พามาดูบรรยากาศ มาดูต้นไม้ใบหญ้า มาดูบรรยากาศ โดยรวมๆ นี่ ต้นไม้ ดอกสวยเลยครับ น่าเจอแล้วข้างหน้า ที่เราเห็นนี่ข้างหน้านี้ก็จะเป็น สนามบาสเกตบอล ก็อย่างที่บอกครับ ช่วงนี้ฝนตก ฝนตก ฝนตกพื้นแฉะ ก็จะไม่มี ใครมาเล่น ถ้าฝนไม่ตกนี่ก็น่าจะมี คนมาเล่นอยู่หรอครับ เดี๋ยวเราไปดู ข้างบน ข้างบนที่เราเห็นไกลๆนั่นก็เป็นคอร์ตเทนนิสนะครับ โอ้โห อากาศเย็น อากาศเย็นมาก ฝนตกพรำๆออกมานี่ โดนอากาศ ณ ตอนนี้อากาศเย็นสบายเลย มี Driving Range ตรงไปด้านนู้น สนามเทนนิส อยู่ด้านซ้าย อากาศดี อากาศดีมาก นี่เรามาดูสนามเทนนิสนี่ สนามเทนนิสที่นี่ก็มีอยู่สองคอร์ต ตอนนี้ก็ แฉะไปด้วยน้ำ สมาชิกน่าจะอยู่ข้างในแล้วแหละ พอนัดกันไว้ นี่มีอยู่สองคอร์ต แล้วก็มีที่ knock board ที่ knock board ที่นี่ เวลา มา knock board นี่ จะ เสียงนี่จะแบบก้องเลยนะครับ เสียงมันสะท้อน เพราะมันเป็นเขาใช่ไหมครับ แล้วเวลาเราตีบอลโดน กำแพงเนี่ย แล้วมันกระเด้งกระดอนมาหาเราเนี่ยตีเนี่ยมันจะดังมันจะดังก้องแบบก้องกังวานเลยครับ อันนี้เป็นคอร์ตเทนนิส มีอยู่สองคอร์ต ท่านใดที่ อยู่เขาใหญ่ก็มาใช้บริการได้นะครับ สนามเทนนิส ส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็น ที่อยู่ใน ด้านบนนี้ก็จะเป็น indoor เป็นสนามแบด มีสนามแบด สนามปิงปอง มีโต๊ะ พูล นั่นสมาชิกก็อยู่ด้านในกัน เดี๋ยวเราพาเดิน ดู รอบอาคาร นี่ ส่วนหนึ่งก็ ปฏิบัติเราละ นี่ด้านข้างอาคาร เห็นไกลๆนั่นก็ ยังเห็นแสงพระอาทิตย์อยู่เลยนะครับ กำลังจะลับขอบฟ้าแล้ว ก็เป็นภาพที่สวยนะครับ เป็นอีกหนึ่งภาพที่สวย บรรยากาศของ พระอาทิตย์ ใกล้จะลับขอบฟ้า อากาศดี อากาศดีมาก คือนอนที่นี่กลางคืนเนี่ย ไม่ต้องเปิดแอร์ครับ ไม่ต้องเปิดแอร์เลย ไม่ว่าจะเป็นหน้า หน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ย นอนที่นี่ไม่ต้องเปิดแอร์ อากาศดีมาก แล้วพูดก็พูดไปก็ไม่สมควรเปิดแอร์ด้วยเนาะ เพราะเราต้องการ อากาศ ธรรมชาติ หนีจาก แอร์เมืองกรุง เราก็ มารับโอโซนธรรมชาติ นี่บรรยากาศรอบๆตัว ตรง มุม sport complex มุมสนามกีฬา ของ ทอสคาน่า ช่วงเวลา หกโมงเย็น ก็ อากาศก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ฝนตกด้วย นี่ นี่นี่เป็นด้านใน ด้านใน ด้านใน ด้านในสนามแบด ก็จะเป็นอาคารโล่งห้องโถงแบบนี้เลย ว่าแล้วเราเข้าไปข้างในดีกว่า นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ไฟสว่างหมดเลย เอ่อ นี่ พูดถึงคลิปนี้ก็เราก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วว่าแล้วเดี๋ยวผมพาไปในส่วนอื่นๆของทอสคาน่านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมและรับฟัง แล้วก็ท่านใดที่ดูแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยังไงก็ค่อยเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ ขอให้พวกเราทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าลืมออกกำลังกายกัน ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย